สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ครับท่านวันนี้ผมจะมาฟันธงนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีประชากรบางส่วนนั้นเนี่ยนักฟันธงนักฟันแถดเกิดอะไรขึ้นจ้าเคยออกมาฟันธงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวทักษิณจะจบแล้วพฤศจิกาปีที่แล้วเดี๋ยวทักษิณจะจบแล้วนะเนี่ยธันวาเกิดอะไรขึ้นจ้าไม่จบนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เหมือนกับพญาเสือติดปีกกันเลยทีเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้นะครับท่านมาแล้วจ้าเกิดอะไรขึ้นจ้าเนี่ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสัญญาณดีมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเดี๋ยวจะเอามาแถลงนะครับท่านรวมถึงตอนนี้นะครับท่านผู้ชมกลุ่มคปทอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านรู้สึกว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ามันกลับบ้านไปหรือยังเกิดอะไรขึ้นจ้าเตรียมโหนวันเด็กนะครับท่านผู้ชมถามโหนวันเด็กยังไงวะเนี่ยเตรียมนัดมวลชนนะครับท่านผู้ชมเตรียมสนตะพายครับท่านพากันออกจูงเดินนะเนี่ยนัดประชาชนทั้งหลายเว้ยเฮ้ยเตรียมกันให้พร้อมนะเนี่ยรองเท้าผ้าใบเตรียมกันให้พร้อมนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะออกเดินนะเนี่ยปราบระบอบทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้วันไหนจ้าผมต้องมาโปรโมทให้มันก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะหาว่าเนี่ยไม่มีสื่อประโคมข่าวให้มันเลยแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้า11 มกราคมนี้ครับท่านม็อบควายเดินนะครับท่านผู้ชมเตรียมโหนวันเด็กครับท่านเพื่ออะไรจ้าเพื่อปราบปรามระบอบทักษิณอะไรประมาณนี้เฮ้ยโดยน้องๆที่เป็นเด็กๆทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ยรวมถึงประชาชนทั้งหลายที่เป็นผู้ปกครองนะครับท่านอย่าเที่ยวผ่านไปม็อบกาลีบ้านกาลีเมืองนี้อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวโดยผมคาดอย่างนะครับท่านว่ามันจะต้องมีไอติมเอามาแจกเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นเนี่ยแล้วก็อาจจะมีขนมเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นภาษาที่แถวบ้านผมนะครับท่านตอนอยู่ภาคใต้นั้นเนี่ยเขาจะใช้ศัพท์ว่าหวานล่อแล้วก็กะดู ดักอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาบ้านๆนะครับท่านผู้ชมหรือว่าภาษาที่ฮิตกันตอนนี้นั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นขนมน้านะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นจ้าสัญญาณดีมาก่อนแล้วครับท่านโดยประธานองคมนตรีนะครับท่านผู้ชมอวยพรนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรให้ประสบความสำเร็จในการทำงานเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองครับท่านแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจ้า ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม จะเกิดอะไรขึ้นดีวะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านไม่ใช่ตอนนี้สิเว้ยเฮ้ยเมื่อวานซืนนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยได้เดินทางไปที่ทำเนียบองคมนตรีนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรจะเนี่ยเพื่อไปเข้าพบครับท่านประธานองคมนตรีซึ่งก็คือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับท่านผู้ชมนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งครับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมคนที่24ถ้าเกิดจำไม่ผิดเกิดอะไรขึ้นจ้าโดยได้เป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากที่นายสนธิบุญยรัตน์กลินนะครับท่านผู้ชมได้ทำการก่อการครับท่านรัฐประหารยึดอำนาจจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเมื่อปี 49 อะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโดยตอนนี้สัญญาณดีแบบตีบวกเลยนะครับท่านผู้ชมแบบเสริมใยเหล็กกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองประธานองคมนตรีครับท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับท่านผู้ชม อวยพรนายกแพทองธารชินวัตรให้ประสบความสำเร็จในการทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองอะไรประมาณนี้หลังนายกเข้าขอพรปีใหม่กับประธานองคมนตรีพร้อมสักการะพระแก้วมรกตศาลหลักเมืองนะครับท่านผู้ชมเพื่อความเป็นสิริมงคลในการทำงานอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยถ้าเกิดสมมติต้องพูดเรื่องของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นั้นเนี่ยว่ามีการติดต่อกับพลตำรวจโทพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรือไม่นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โดนยึดอำนาจรัฐประหารไปนี้เมื่อปี 49 ก็มีการติดต่อกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้อ้างอิงจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เองเลยครับท่านโดยหลังจากยึดอำนาจได้ประมาณ1เดือนนะครับท่านผู้ชมจำไม่ผิดนะเนี่ยรู้สึกว่าวันที่4หรือว่าวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะเนี่ยของเดือนตุลาปี 49นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่สนธิบังครับท่านยึดอำนาจทักษิณชินวัตรนะเนี่ยเมื่อ19กันยาปี 49อะไรประมาณนี้ออกมารับนะครับท่านผู้ชมว่าเคยได้มีการติดต่อกับพันตำรวจโททักษิณอดีตนายกจริงครับท่านเอ้ยมันจะเจาะลึกก็ลำบากนะครับท่านผู้ชมเอาก็เป็นว่า เรื่องนี้ก่อนดีกว่าแค่นี้ก่อนดีกว่าครับท่านก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ม็อบควายเดินเตรียมออกอาละวาดเดินเพ่นพ่านอย่างไม่หยุดยั้งอีกแล้วนะครับท่านหลังจากที่เป็นม็อบกระพี้นั้นเนี่ยกาลีบ้านกาลีเมืองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยมาเป็นหมื่นนั่นคือเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าเป็นอายุรวมกันเป็นหมื่นปีพันปีหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเช็คบิลป่วยทิพย์ชั้น14อะไรประมาณนี้มันก็ยังคงหวังเพ้อเจ้อไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยม็อบกาลีเมืองครับท่านคปท.นั้นเนี่ยนัดมวลชนครับท่านเอ้ยที่แยกคอกควายไม่ใช่ อมเอาใหม่ม็อบควายเดินครับท่านนัดประชาชนนะเนี่ยเตรียมจูงเดินครับท่านที่แยกคอกวัวอะไรประมาณนี้เพื่ออะไรจ้าเพื่อหยุดระบอบทักษิณนะครับท่านผู้ชมนัดชุมนุมกันวันเด็กกันเลยทีเดียว11 มกราคมนี้ครับท่านม็อบควายเดินนะเนี่ยประกาศประชาชนทั้งหลายว่าเฮ้ยกูเตรียมจะจูงเดินพวกมึงแล้วนะเนี่ยนัดสวมรองเท้าผ้าใบลุยกันที่แยกคอกวัวไล่เช็คบิลรัฐบาลวัดใจระบอบทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้ลั่นเที่ยงวันยันเที่ยงคืนฮะ ไอเวนเอ้ยเที่ยงวันยันเที่ยงคืนนะครับท่านผู้ชมตายแล้วตายแล้วถามทำไมจ้านึกว่ามันจะอยู่ยาวนะครับท่านผู้ชมโดยผมก็เพิ่งเปิดมาเจอครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าตอนแรกผมก็นึกว่ามึงจะต้องอยู่สัก 4-5 เดือนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าว้ายเที่ยงวันยันเที่ยงคืนเองนะครับท่านผู้ชมแบบนี้มึงอย่ามาเลยดีกว่าเพราะอะไรจ้าขนาดมันจัดมาเป็นปี2ปีนะครับท่านผู้ชมไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยครับท่านดีขึ้นอย่างเดียวนะเนี่ยคืออะไรจ้าเอ้ยไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ขึ้นที่ว่านี่คืออายุครับท่านของไอ้ประชาชนทั้งหลายที่ออกมาชุมนุมนะครับท่านผู้ชมก็มีการออกมาโหนวันเด็กกันแล้วนะเนี่ยเฮ้ยโดยผมวาดหวังนะครับท่านผู้ชมว่ามันต้องคิดแบบนี้แน่นอนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจว่าเฮ้ยเตรียมตั้งกล้องถ่ายนะเนี่ยเป็นจุดๆอะไรประมาณนี้บอกเฮ้ยไอเวนถามทำไมมีอะไรนะเนี่ยกูสาดมาชุมนุมกับมึงนะ ไอ้นี่ก็สวนไอ้เวรนั่นไอ้กูก็ให้มึงกินข้าวฟรีนะเนี่ยว่าไม่เป็นไรขอบคุณมากเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวมึงไปถ่ายตามจุดนี้นะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงไปถ่ายตรงนี้นะถ่ายอะไรวะเนี่ยถ่ายหนักถ่ายเบาหรือเปล่าบอกไม่ใช่เนี่ยก็นี่กวนไม่เลิกเตรียมไปถ่ายนะเนี่ยเดี๋ยวพอเด็กๆเดินผ่านมาเราจะมีการแจกไอติมหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมคิดพล็อตให้มันก่อนครับท่านเดี๋ยวนั้นเนี่ยจะมีเด็กๆมาเอาไอติมอะไรประมาณนี้พวกมึงถ่ายเลยนะเนี่ยบอกว่าให้โลกรู้ว่าอะไรจ้าโลกรู้ว่าเนี่ยขนาดเด็กๆนะเนี่ยยังมาม็อบเราเลยอะไรประมาณนี้หรือไม่ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวมาแล้วจ้าครับท่านหัวหน้าม็อบนะเนี่ยกาลีเมืองครับท่านแกนนำม็อบส้นตีนส้นมือนะเนี่ยประกาศเจอกันวันเสาร์ที่ 11 มกราคมปี 68 เพื่อเช็คบิลป่วยทิพย์ชั้น 14 และหยุดระบอบชินวัตรหยุด MOU 44 หยุดบ่อนคาสิโนหยุดการเมืองตัวแทนจับตานางฟ้า ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเตรียมกลับมานะครับท่านผู้ชมนะที่ไหนจ้าเฮ้ยที่ไหนอย่าไปรู้เลยนะครับท่านผู้ชมโฆษณาให้มันแค่นี้นะเนี่ยผมก็ไม่ได้เบี้ยสักบาทครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าแค่นี้ก็น่าจะเป็นบุญหัวกับมันเกินพอแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านนัดมวลชนใส่รองเท้าผ้าใบนะเนี่ย ม็อบควายเดินเตรียมออกเดินครับท่านนัดประชากรนั้นเนี่ยแยกคอกวัวโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมขณะเดียวกันครับท่านตอนนี้นะเนี่ยมีการออกมาโอดควรนะครับท่านผู้ชมของประชากรบางส่วนแต่ต้องเปิดอันนี้ก่อนครับท่านอะไรจะเนี่ยนายกแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมไปที่ทำเนียบองคมนตรีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประธานองคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ครับท่านได้ทำการอวยพรอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่ต้องถามหาอีกคนนึงว่าเฮ้ยตอนนี้นะเนี่ยโอ้ยเหล่าบรรดาแฟนคลับมิตรรักนักเพลงเริ่มตามหาถามตามหาใครจ้าตามหานายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หายไปไหนเว้ยเฮ้ยสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หายไปนะเนี่ยอย่างไร้ร่องรอยกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นการส่งสัญญาณไกลๆหรือไม่นะครับท่านผู้ชมว่าอาจจะไปใช้ชีวิตบั้นปลายอะไรประมาณนี้กับครอบครัวหรือเปล่าแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ก็มีประชากรบางส่วนออกมานะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไว้ก่อนครับท่านเฮ้ยแบบนี้เป็นไปได้อย่างไรนะเนี่ยไม่นึกว่าสุเทพจะทิ้งมวลชนอะไรประมาณนี้และอีกบางส่วนละจ้าอีกบางส่วนก็บอกว่าเฮ้ยกำนันมันหายไปไหนวะเนี่ยออกมานั่นเนี่ยอย่าออกมาเลยดีแล้วอยู่กับบ้านไปอะไรประมาณนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ก็เกิดเสียงโหยหวนนะครับท่านผู้ชมของพุทธอิสระครับท่านหรือว่าสุวิทย์ทองประเสริฐล้วนสุวิทย์อะไรประมาณนี้หลังจากที่อดีตลูกศิษย์มันหรือว่าอดีตทนายความของมันนะครับท่านผู้ชมธีรยุทธสุวรรณเกษรครับท่านไปยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญนะเนี่ยให้อะไรวะเนี่ยตรวจสอบยุบพรรคเพื่อไทยแล้วก็ตรวจสอบว่าทักษิณแล้วก็เพื่อไทยนั้นเนี่ยยึดอะไรวะไม่ใช่ยึดไว้เฮ้ยล้มล้างการปกครองหรือไม่อะไรประมาณนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าโดนแจ้งความกลับนะครับท่านผู้ชมไอ้สุวิทย์ก็ออกมาโวกเวกโวยวายโอดท้อครับท่านตัดพ้อนะเนี่ยเฮ้ยทำไมมาถึงขั้นนี้แล้วนะเนี่ยเฮ้ยทำแบบนี้นะเนี่ยแจ้งความกลับอะไรประมาณนี้เหมือนกับเป็นการรังแกประชาชนหรือไม่โอ้ยถ้าเป็นผมนะครับท่านผู้ชมเป็นทักษิณชินวัตรนะเนี่ยผมไม่รอนานขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะต้องเดินหน้าแล้วก็ จุดๆมันนะครับท่านผู้ชมมากมายกว่านี้อย่างร้อยเท่าพันเท่ากันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องจับตามองนะเนี่ยโดยประชากรทั้งหลายว่าเฮ้ยใครอยากไปม็อบกดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมใครคิดว่าไม่น่าจะมีเอ้ยคนจะไปม็อบนะครับท่านผู้ชมคนไม่น่าจะไปเยอะก็กด2กันเข้ามานะครับท่านผู้ชมอยากซาวเสียงครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View ช็อปครับท่านโดย อะไรวะลืมว่ะกล้วยหอมอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม300 กรัม150 บาทขนุนทอด300 กรัม150 บาทเหมือนกันครับท่านทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชม100 กรัม150 บาทขาดไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบครับท่านอันนี้ก็อร่อยอย่างไม่หยุดยั้งฟันไม่หลุดอาจจะหยุดเข้าปากไม่ได้นะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีหลากหลายนะครับท่านผู้ชมขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านอ้าวหลังจากที่ศาลนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ว่าเฮ้ยคดีของกปปส.สุเทพเทือกสุบรรณอะไรประมาณนี้เฮ้ยไม่รู้ไปถึงชั้นฎีกาหรือยังวะเนี่ยแต่เปิดมาเจออันนี้ศาลอุทธรณ์ลดโทษสุเทพเทือกสุบรรณและพวกคดีชัตดาวน์กรุงเทพนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แกนนำกปปส.ชุดใหญ่นะครับท่านผู้ชม อ๋ออันนี้มัน27มิถุนาปี67นี่หว่าอ้าวอันนี้ก็ข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านเฮ้ยไม่รู้ว่าตอนนี้ไปถึงฎีกาแล้วหรือยังนะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆครับท่านสุเทพหายไปนะเนี่ยไม่รู้ว่ามีเงื่อนงำหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ก็น่าจะวางมืออย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านใช่ว่าลืมไปนะเนี่ยสุเทพเทือกสุบรรณเคยออกมาดับฝันสลิ่มลอดช่องนะครับท่านผู้ชมประกาศ
อาตมาเลิกเล่นการเมืองแล้วนะโยมฮะกูอยากเป็นเบอร์หนึ่ง
ไม่ใช่มันจะเอาสองคนมารวมกันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเคยออกมาครับท่านหลังจาก BBC นะเนี่ยโร่ไปสัมภาษณ์ว่าเฮ้ยเทือกเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เฮ้ยจะเป็นอย่างไรต่อนะเนี่ยระบอบทักษิณจะกลับมาแล้วหรือไม่เฮ้ยกังวลเหลือเกินนะเนี่ยอาตมาไม่ใช่มันไม่ได้เป็นพระแล้วนี่หว่าตอนนั้นเนี่ยกังวลเหลือเกินนะเนี่ยต้องชูประยุทธ์ไว้เฮ้ยเพื่ออะไรจ้าปราบระบอบทักษิณแล้วก็กังวลว่าถ้าเกิดแพทองธารชินวัตรเป็นนายกนั้นเนี่ยระบอบทักษิณจะกลับมาแล้วกลับมาจะออกเดินอีกไหมจ้าไม่เดินแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการแขวนรองเท้าผ้าใบแล้วครับท่านเอ้ยแต่ระดับสุเทพนี้มันไม่ใช่แบบม็อบอะไรว่าคปทนะครับท่านผู้ชมระดับแบบสุเทพนี้เขาต้องไม่ใช่รองเท้าผ้าใบเว้ยเฮ้ยต้องเป็นรองเท้าแบบพวกแคชชูนะครับท่านระดับม็อบมันต่างกันนะครับท่านผู้ชมต่างกันยังไงวะม็อบสุเทพนี้น่าจะเป็นม็อบแบบไฮโซหน่อยนะครับท่านแล้วม็อบคปทล่ะจ๊ะโอ้ยอันนี้เหมือนกับม็อบควายเดินเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ในโซเชียลบอกออกมาแบบนี้นะเนี่ยผมก็ผ่านไปเห็นแล้วก็ทำใจไม่ได้นะเนี่ยมาด่าม็อบแบบนี้ได้อย่างไรแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้ยป้าผัวลุงข้างบ้านครับท่านได้วิ่งมาปรึกษาผมนะเนี่ยน้องนัทถามมีอะไรจ้าป้าผัวลุงข้างบ้านบอกผมมานะเฮ้ยตอนนี้ป้าไม่ค่อยมีเงินเลยนะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ป้ามีไอเดียสุดแสนฝังชิปนะเนี่ยแล้วก็ชิปยังไม่หายด้วยเอ้าป้ามีอะไรบอกผมมาเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยนายกอิงเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินนะเนี่ยปปชเผยมานะเนี่ยทำไมรวย 13,000 ล้าน 14,000 ล้านน้องนัทมาจัดแคมเปญกับป้าไหมป้ายิ่งไม่มีเงินใช้อยู่เอ้าได้เลยป้าบอกมาจะจัดแคมเปญอะไรเฮ้ยเรามาจัดม็อบกันไหมนะเนี่ยไหนๆน้องหนูก็มีคนติดตามประมาณ 500,000 600,000 คนแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าจะจัดม็อบยังไงจ้าป้าจัดม็อบไถเงินนายกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับท่านตอนนี้ผมก็ยังคิดอยู่นะเนี่ยคิดว่าอะไรจ้าคิดว่าจะจัดดีไหมนะครับท่านผู้ชมแล้วมึงหยิบตาทำไมจ้า หยิบโชว์นะครับท่านผู้ชมให้รู้ครับท่าน ว่าขยิบตาได้อะไรประมาณนี้โอ้ยก็นี่ไม่รู้จะทำผือดีนะครับท่านผู้ชมขอเอาอีกข่าวหนึ่ง11 มกราคมใส่รองเท้าผ้าใบมาเจอกันแยกคอกวัวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านอันนี้ก็ข่าวจากช่องเจ็ดสีคปท.ครับท่านประกาศนัดรวมพลวันเด็กนะครับท่านผู้ชมแต่เด็กๆอย่ามานะเนี่ยอันนี้ประกาศไว้ตรงนี้เจอกันเว้ยเฮ้ยแยกคอกวัวนะครับท่านผู้ชม ควายมันจะไปเจอกันแยกวัววะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยแยกคอกวัวเป็นสถานที่โอ้ยขออภัยท่านประธานม็อบควายเดินเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ใช่ถอนคำพูดไปก่อนเฮ้ยก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังอยู่ม็อบมันยังอยู่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโดยประชากรท่านใดครับท่านประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยถ้าเกิดใครทราบนะครับท่านผู้ชมแจ้งผมมาหน่อยหลังจากผมไปโอเค Google หลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย search คำว่าอะไรจ้าคปท.นะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นจ้ะเนี่ยไม่เจอการอัปเดตเลยนะครับท่านผู้ชมปรากฏทำให้ผมสงสัย นี่แล้วก็พ่อผมก็ถามมานะเนี่ยเฮ้ยนัดถามทำไมเจ้าพ่อมีอะไรบอกผมมานะเฮ้ยแกรู้ไหมว่าเนี่ยว่าตอนนี้ไอ้ม็อบคปท.นั้นเนี่ยมันยังอยู่หรือว่ามันกลับบ้านไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยใครทราบช่วยบอกทีนะครับว่ามันยังอยู่หรือมันไม่อยู่โอ้ยโดยตอนแรกนะครับท่านผู้ชมคำพูด100 โลครับท่านตอนโชว์ไม่ถึงขีดนะเนี่ยผมก็นึกว่ามันจะปักหลักกันสัก 4-5 เดือนเกิดอะไรขึ้นต่อจานโอ้ยนัดอะไรวะเนี่ย11 มกรานะครับท่านผู้ชมม็อบเตรียมครับท่านนัดประชากรนะเนี่ยสวมรองเท้าผ้าใบ เฮ้ยทำไมมึงเป็นส้นตีนส้นมืออะไรกับรองเท้าผ้าใบวะ ลุยแยกคอกวัวไล่เช็คบินรัฐบาลวัดใจระบอบชินวัตรคุยโวโตลั่นเราจะอยู่ยาวยาวแค่ไหนจะยาวตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนนะครับท่านโอ้ยมึงกลับบ้านไปซะเฮ้อะถามทำไมจ้าโดยตอนนี้รัฐบาลนี้เสริมใยเหล็กนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ครับท่านก็มีกลุ่มสลิมเดือดนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากนายกอิงครับท่านขึ้นแท่นนั้นเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยแล้วก็อายุน้อยที่สุดอันดับ3ของโลกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นนายกหมื่นล้านครับท่านรวยที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยเคยมีมาทุบสติเอ้ยไม่ใช่ทุบสติ ไปเกี่ยวกับไอ้นี่แล้วก็ลวนเลยครับท่านทุบสถิตินะเนี่ยแพทองธารชินวัตรครับท่านครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไทยครับท่านรวยที่สุดแซงทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ทักษิณชินวัตรเคยเป็นอะไรประมาณนี้ทีนี้สลิมก็โวยวายแล้วนะเนี่ยเฮ้ยทำไมอิงมารวยแบบนี้วะเนี่ยอะไรประมาณนี้แล้วก็หลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโดยถ้าเกิดสมมติอิงจนนั้นเนี่ยผมจะแปลกใจนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติมีเงินหลักพันล้านนั้นเนี่ยผมจะงงเลยว่าเฮ้ยแอบทรัพย์สินหรือเปล่าวะแล้วถ้าเกิดหมื่นล้านนี่ล่ะจ้าโอ้ยอันนี้ก็สมควรแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะสมัยที่ทักษิณยังอยู่นะครับท่านผู้ชมตอนนั้นครับท่านถ้าเกิดจำไม่ผิดนะเนี่ย AIS นะครับท่านผู้ชม One Two Call อะไรประมาณนี้โดยแต่ก่อนผมใช้บริการครับท่านแต่ก่อนตอนคุยกับแฟนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ยังไม่มีแฟนให้คุยโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีมันจะเล่นวิได้นะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าโทรแล้วก็3วิกดวางครับท่าน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจ้ามันก็จะได้คุยฟรีนะครับท่านผู้ชมทีนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโอ้ยก็โทรคุยกันนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่4 ทุ่มยันตี 1ตี 2ครับท่าน3วิแล้วก็วาง3วิแล้วก็วางถามทำไมมึงไม่เติมเงินจ้าโอ้ยไม่ค่อยมีจะกินนะครับท่านผู้ชมสมัยนั้นยังเด็กๆอยู่ครับท่านเอ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าทักษิณนั้นเนี่ยจะได้เงินเป็นวินาทีเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถือสัมปทานครับท่านไอ้ AIS กัดลิ้น A One Two Call AIS AIS อะไรประมาณนี้โอ้ยก็ทำให้หนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าหนักหัวกระบาลครับท่านนักร้องมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะครับท่านหลังจากออกมาคุยโวโตลั่นนั้นเนี่ยเรืองไกรลั่นไม่ใช่เฮียในบ้านใคร ไม่ใช่ อ๋อผิดโอ้ยตายแล้วถอนคำพูดถอนคำพูดPPTV ส่งเข้าประกวดเรืองไกรลั่นไม่ใช่หมาในบ้านใครไม่สนทักษิณเตรียมไล่ฟ้องนะครับท่านผู้ชมเช็คบิลนักร้องแต่มุดรูเมนกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้วันนี้มาแล้วจ้านักร้องฟ้องจนพังคาบ้านนะครับท่านผู้ชมโผล่หัวกระบาลครับท่านเรืองไกรนั่นเนี่ยโผล่ลั่นครับท่านไล่ตรวจสอบทักษิณนายกอิงนั่นเนี่ยย้อนไปถึงสมัยทักษิณเคยยื่นปปช.กันเลยทีเดียวแจ้งเข้ามาวันไหนจ้าแจ้งเข้ามาวันนี้4 มกรานะครับท่านผู้ชมเวลา 17 นาฬิกา อะไรประมาณนี้ 17:13 นาทีไอ้นี่ก็ยุ่งเหยิงไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมรวมถึงไอ้สนธิยาสวัสดีอีกคนหนึ่งครับท่านที่ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าที่ตอนนี้ก็อยู่ในทำเนียบอีกคนหรือไม่นะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้ทำเนียบที่ว่านั้นเนี่ยไม่ใช่ทำเนียบรัฐบาลแต่น่าจะเป็นทำเนียบนักร้องครับท่านฟ้องจนพังคาบ้านอะไรประมาณนี้ที่น่าจะโดนทักษิณเช็คบิลนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมประกาศลั่นไว้เฮ้ยไม่ใช่เป็นหมาในบ้านใครอะไรประมาณนี้ก็ช่างกับมันไปก่อนส่วนตอนนี้ชวนหลีกภัยเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็ยังคงออกมาเสลอคุยโวโตลั่นนะครับท่านผู้ชมพังคาข้อกันเลยทีเดียวโดนถอนงอกสิ้นปีหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโวยนะเนี่ยทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ยได้รับอภัยโทษลดโทษแล้วนะเนี่ยยังทำให้บ้านมวลปั่นป่วนแล้วก็ระบอบทักษิณเตรียมกลับมาอีกแล้วอะไรประมาณนี้มันก็แม่มือเอ้ยไม่รู้ว่าแก่เพราะอะไรว่าเกิดนานหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแก่เพราะกินข้าวหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแก่แบบไร้สาระนะครับท่านผู้ชมแก่แบบไม่รู้หวันกันเลยทีเดียวมันก็ยังคงอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมไปประชาธิปัตย์นะเนี่ยแต่ไปว่าเขามวลรวมไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ครับท่านประชาธิปัตย์สายใหม่นะครับท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ยก็ได้ทำการแตกร้าวกับชวนหลีกภัยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ก็เหมือนกับว่าชวนหลีกภัยมันโดนยึดพรรคไปเป็นที่เรียบร้อยโดยถ้าเกิดผมเป็นอะไรวะเนี่ยคนประชาธิปัตย์ที่ยึดพรรคไปได้นะครับท่านผู้ชมอย่างแรกที่ผมจะทำเลยครับท่านถามทำอะไรจ้าน่าจะขับไล่นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ากฎหมายเปิดช่องหรือเปล่าขับไล่ไปไหนขับไล่ให้มันเอ้ยชวนหลีกภัยมันบอกว่าเนี่ยทักษิณระวังไม่มีแผ่นดินอยู่นะเนี่ยโดยถ้าผมเป็นประชาธิปัตย์ตอนนี้แหละมึงเอ้ยมันเลยถามยังไงจ้า ขับไล่แม่ให้มันมีพรรคอยู่นะครับท่านผู้ชมหรือไม่ก็เนี่ยก็ไล่ตะเพิดมันครับท่านไม่ให้ลงสสปาร์ตี้ลิสต์นะเนี่ยเพราะถ้าเกิดลงสสปาร์ตี้ลิสต์ก็จะเหมือนการกินแรงชาวบ้านชาวช่องนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะเนี่ยคุณเดชอิศขาวทองไว้เฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มนะเนี่ยให้ชวนหลีกภัยเขาลงอะไรวะเนี่ยสสเขตไปเพราะอะไรจ๊ะเพราะว่าผมเชื่อนะครับท่านผู้ชมแล้วมันจะจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านแต่ผมเชื่อนะเนี่ยเอ้ยมันน่าจะสอบตกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าหมดยุคของมันแล้วครับท่านอันนี้ก็มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับท่านเทพไทยเสนพงษ์นะเนี่ยหลังจากโดนศาลสั่งคุกครับท่านคดีทุจริตการเลือกตั้งนายกอบจนครศรีธรรมราชอะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่นะเนี่ยมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเทพไทยเสนพงษ์อ่านเกมทักษิณชินวัตรเดินสายช่วยบ้านใหญ่ชนบ้านใหญ่นายกอบจแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครคือผู้มีอำนาจตัวจริงโอ้ยอยู่มาตั้งนานนมนะครับท่านผู้ชมมึงเพิ่งรู้เหรอว่าเนี่ยอ๋อแต่อันนี้น่าจะรู้ตัวนานแล้วนะครับท่านรู้ว่า ใครเป็นเบอร์1เบอร์2อะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเอ้ยไอ้ม็อบนี้นะครับท่านผู้ชมปรามาสได้ว่าจุดไม่ติดครับท่านแต่ม็อบของนายสนธิลิ้มทองกุลนั้นเนี่ยจะมีการออกมาเดินไหมโดยก็มีการประเมินนะครับท่านเอ้ยออกเดินก็อาจจะเสียหรือเปล่านะเนี่ยถ้าเกิดสมมติมวลชนมาน้อยแล้วก็ม็อบจุดไม่ติดม็อบแป๊กนะครับท่านผู้ชมมันจะเสียยี่ห้อหรือไม่แล้วถ้าเกิดไม่ออกเดินล่ะจ๊ะทีนี้ก็จะโดนทวงนะครับท่านเฮ้ยเมื่อไหร่จะออกมาเดินเมื่อไหร่จะออกมาเดินอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเรื่องนี้ต้องจับตาครับท่านว่าจะจุดติดหรือไม่แต่ม็อบคปท.ตอนนี้หมดหนทางนะครับท่านผู้ชมถึงขั้นโหนเด็กกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยนัดชุมนุมวันเด็กนะครับท่านผู้ชมหยุดระบอบทักษิณกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้ครับท่านมีการประกาศนะเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่หายไปไหนใครจะเนี่ยเอ้ยสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้แกก็น่าจะกลับไปใช้ชีวิตจำได้แล้วใช่รู้สึกว่าไปพัฒนาระบบไม่ใช่ระบบการศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่งพัฒนาระบบการศึกษานะครับท่านผู้ชมใช่จำได้แล้วว่าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจำไม่ผิดใช่ใช่ใช่แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้า มันก็ยังไม่หายไปไหนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้น่าจะวางมือแล้วครับท่านแล้วก็แขวนรองเท้า แคทชูนะครับท่านผู้ชมสุเทพเนี่ยคงไม่ใช้รองเท้าผ้าใบครับท่านส่วนในม็อบนี่ล่ะจ๊ะโอ้ยม็อบนี้นะครับท่านผู้ชมเดินตีนแตกแดกปากมันนะครับท่านเดินตีนเปล่านี่ก็หรูหราหมาเห่าแล้วนั่นเนี่ยสำหรับประชากรทั้งหลายแล้วมันจะจุดติดไหมจ๊ะเฮ้ยให้มันจัดอีก5 ปี 10 ปีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่มีวันติดครับท่านก็น่าสมเพชแห่งปีกันเลยทีเดียวเฮ้ยถ้าเกิดต้องจัดเกรดนะครับท่านผู้ชมว่าม็อบไหนนะเนี่ยเป็นม็อบที่น่าสมเพชเวทนาที่สุดตั้งแต่ประเทศชาตินี้เคยมีมานะเนี่ยผมก็จะต้องยกให้ม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมอึดเหลือทนกันเลยทีเดียวยิ่งกว่าเวนลอยอะไรประมาณนี้แล้วจัดแล้วมีประโยชน์อะไรไหมจ๊ะไม่มีประโยชน์ไม่พอนะครับท่านผู้ชมสร้างความปั่นป่วนให้กับประชากรแถวนั้นครับท่านแล้วถ้าเกิดยิ่งใหญ่นะเนี่ยก็จะไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้จัดแม่งอย่างไรวะเนี่ยยิ่งจัดยิ่งต่ำนะครับท่านคนยิ่งหนีหายอะไรประมาณนี้ก็ทุเรศอัปปีสิ้นดีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีฉะนั้นครับท่านเอ๋ยทำอย่างนี้ดีแน่นะเนี่ย add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขณะนี้ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงหรือที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม